วันนี้เรามาพบกับ รถดับเพลิงหรือรถอปพล ของญี่ปุ่นกันนะครับ อย่าลืมช่วยกันร่วมทำบุญกับ UNICEF นะครับ UNICEF for Every Child นะครับ UNICEF เพื่อเด็กๆทุกคนนะครับ โดยการบริจาคเงินเพื่อจะซื้ออาหารยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มแล้วก็เรื่องการศึกษานะครับ แล้วก็ไปช่วยเด็กในประเทศที่กำลังมีสงครามและขาดแคลนด้วยนะครับ โดยสามารถโอนเงินเข้าบัญชี ผ่าน mobile banking ก็ได้นะครับ หรือไปกดตู้ก็ได้ที่ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรไทยไทยพาณิชย์นะครับ กระแสรายวันของยูนิเซฟนะครับ ชื่อบัญชีองค์กรยูนิเซฟ หรือจะสแกน QR Code นี้แล้วก็บริจาคเลยก็ได้นะครับยูนิเซฟประเทศไทย ถ้าไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่า add ไลน์ Official เลยครับ สแกนตัวนี้ปุ๊บ จะเข้าที่ UNICEF Donation นะครับ สแกน QR Code ด้านขวามือนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่าน เด็กๆทั่วโลกรอความเมตตาจากท่านรอความช่วยเหลือจากท่านนะครับ ประเทศที่มีสงครามประเทศที่อดอยากนะครับยูนิเซฟจะไปนะครับ แล้วก็หลายศาสนาด้วยนะ ขอบคุณครับ เชิญพบกับ Firefighter ของญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมพบกับพิธีกรหน้าตาดีที่ไม่กลิ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เชิญพบกับ รถ Firefighter หรือว่ารถดับเพลิงนะครับ รถสู้กับไฟนั่นแหละ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้วยทุนเราน้อยนะครับ บันไดข้างบนจึงไม่มีนะครับ เดี๋ยวรุ่นถัดไปเราสัญญาว่าเราจะหาบันไดให้ดูนะครับ และนี่คือ Firefighter จากญี่ปุ่นนะครับ ดีครับเข้ามาใกล้หน่อยจะได้มองเห็นตอนแรกมองแทบไม่เห็นเลย ด้านหลังจะเป็นบันไดนะครับ เป็นที่นั่งแล้วก็เป็นบันไดปีนขึ้นไปนะครับ ถ้าเทียบสเกลแล้วคิดว่ารถคันนี้คันใหญ่พอสมควรนะครับ เหตุให้สงสัยเพราะว่านั่งได้3คนรวดเลย นั่งหน้ากระดานเรียงหนึ่งได้3ท่านรวดเลยนะเจ้าหน้าที่นั่งได้3ท่านรวด แล้วตรงด้านข้างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ คือที่นั่งเจ้าหน้าที่ในการ control บันได มองแล้วจะคล้ายๆกับรถยกนะครับ รถเครนขนาดใหญ่พอสมควรเลยแหละ เดี๋ยวเราจะให้เข้ามาใกล้ๆนะครับ ศึกษาเพื่อสะสมนะครับ ตอนแรกเราจะใส่เพลงเข้าไปแต่คิดไปคิดมา เอามาลงของดีกว่านะครับ เนาะ นี่เป็นรถ Firefighter นะครับ เป็นฮิโนะ ฮิโนะนะครับฮิโนะฮิโนะหรือว่าฮิโน่นั่นแหละที่คนไทยเราเรียกว่าฮิโน่ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฮิโนะ นะฮะ รถดับเพลิงนะครับ นั่งหน้า3จริงไหมมาดูกันขออนุญาตซูมนะครับ1ซ้าย1ขวา1หลังได้อีก1 2 3 4ท่านเลยนะครับ ทีนี้เรามาซูมดูตัวหน้ารถกัน เห็นอะไรไหมครับ ฮิโนะ มอนต้าใช่ไหม ฮิโนะ มอนสตาร์หรือมอนต้านี่แหละ เราจะเห็นว่ามีเบาะนะครับ เบาะเสริมอยู่ด้านหลัง เบาะนั่ง แล้วเราก็จะเห็นว่าคอนโซลคล้ายๆแฮมเมอร์ คอนโซลจะกว้างคล้ายๆแฮมเมอร์หรือแฮมวี่ เห็นไหมฮะ คอนโซลเขาจะกว้างๆ จะมีเบาะซ้ายเบาะขวา แล้วก็จะมีตรงกลางนะฮะ แล้วจะมีฟังก์ชันควบคุมด้วยเนาะ จะพยายามเจาะให้ดูนะครับ อันนี้คือรถใช่ไหม นี่คือส่วน control รถเห็นไหมฮะ ส่วน control รถ ด้านหลังก็เป็นเบาะหลังด้วยเนาะ รีวิวจากภาพจริงนะฮะ ตัว control รถจะอยู่ด้านนู้น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเห็นไหมฮะ มีที่นั่งทำละเอียดนะฮะ พอใช้ได้อยู่ และนี่คือโทมิกะ ฮิโนะ Fire Truck นะฮะ <coughs> ฮิโนะ Fire Truck ของเล่นของสะสมในญี่ปุ่นนะครับ โทมิกะ ฮิโนะ Fire Truck 2002 number 108 หรือ 108 นะฮะ สเกลต่อ 1 ต่อ 169 โคตรใหญ่อะ ถ้าเป็นรถจริงโคตรใหญ่อะ 1 ต่อ 138 139 คือสเกลยิ่งเล็กแล้วรถคันยิ่งเล็กเนี่ยมันแปลว่า ไอ้สเกลยิ่งเยอะรถยิ่งเล็กนี่แปลว่ารถจริงๆใหญ่มาก 1 ต่อ 139 มาดูกันนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหน นี่คือ 1 ต่อ 100 กว่านะครับ คันซ้ายนะฮะ 1 ต่อ 65 คันขวา 1 ต่อ 169 ถ้า 1 ต่อ 65 ขนาดนี้ 1 ต่อ 100 กว่าคันนี้จะใหญ่เป็น 2 เท่าของคันนั้นกว่าๆด้วย หูใหญ่จริงนะนี่ ถ้า 169 ใช่ไหม ถ้าเล็กลงปุ๊บจะเหลือครึ่งหนึ่ง คือจิ๋วของเขาเนี่ยฮะ ก่อนจะถึงครึ่งคันเนี่ย ก่อนจะถึงครึ่งคันคือคันเขียวคันนี้ 65 กับ 169 62 โอ้โห สเกลจริงคือรถคันนี้ <coughs> สเกลจริงคือรถคันเขียว คูณ 2 เท่าครึ่ง จะเท่ากับสเกลของคันนี้ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มาก คันเขียวนี่คือเบาะนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ ใช้มือหน่อย และนี่คือเบาะที่เท่ากัน ถ้าสเกลจริงเบาะจะเท่ากัน แล้วคันนี้มีเบาะทั้งหมด 4 เบาะ โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะทุกท่าน ขอบคุณที่มาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Hino Fire Truck รีวิวเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ